เพราะว่าเราอะเห็นเป็นหน้ากากอะครับแล้วก็คิดว่าเป็นโจรอยู่แล้วเพราะว่ามันปกปิดอะ
มันไปมันไปปล้นตรงนั้นได้ด้วยเหรอครับแล้วแล้วที่บอกว่ารถมีมีหลักฐานหรือเปล่า
อ่า
อันนี้คือจะบอกว่าผมขโมยรถซิกซิกเหรอขอขอหลักฐานหน่อยได้ไหม
อ่าอันอัน ที่ อันอันนี้แบบถ้าบอกเท่าที่ผมเห็นนะครับก็คือว่า
ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดพูดพูดมั่วๆซั่วๆนี่นะ คุณระวังนะ
อ่าอ่าฟังรบกวนฟังก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
คือ ผมก็แค่จะบอกสิ่งที่ผมเห็นก็เดี๋ยวให้เขาตัดสินใจกันเอาเองเลยผมก็เป็นแค่ประชาชนไง
ไม่คือคำพูดอะคือบางทีคือผมอะเป็นคนโดนที่ใส่ความอยู่คือคุณจะพูดลอยๆอะผมเสียหายคุณมีหลักฐานหรือเปล่า
อ่า ฟังฟังก่อนครับฟังก่อน ผมว่าก่อนค่อยเถียงแล้วฟังก่อนได้ไหมครับคือ พวกผมอะเป็นแค่ประชาชนแต่ว่าผมจะบอกนะว่าพวกผมมาเห็น ก็รู้อยู่แล้วว่าจุดซ่อมไฟมันปล้นไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมแบบตกใจก็เลยพูดกันหมดเลยตรงนั้นนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยโจรโจรโจรแต่จริงๆแล้วผมก็โอเครู้ว่ามันปล้นไม่ได้แต่หลังจากนั้นนะแบบ อ่าพี่กักนะเขาก็มาเขาก็มาตีด้วย แล้วเขาก็อุ้มศพไป ใช่แต่พวกผมก็เห็นประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้มีหลักฐานครับเพราะว่ามันเป็นจุดซ่อมไฟไง
อันนี้นี่นี่อันนี้ผมอยากพูดหน่อยครับว่าถ้าซ่อมไฟมันปล้นไม่ได้น่ะของในตัวผมกับพี่ผมมันจะหายไปได้ไงอะ
อ่าแล้วผมอันนี้ผมจะบอกนะว่าพวกผมก็ไม่ได้ปล้นไง
อ่าไอ้ไอ้นี่ผมถามเนี่ยใครใครหามพวกผมไปผมโดนพวกคุณฆ่าถูกป่ะตรงนั้นมันมีเยอะอ่าผมโดนใครอุ้มไปครับ
ตรง ณตรงนั้นอ่ะ
อ่าผมโดนใครอุ้มไป
ผมตายผมสลบผมสลบไปแต่ว่าคนอื่นอะอยู่เนี่ยอย่างน้อยผมเนี่ย
อ่าเพื่อนอ่าเพื่อนคุณผมผมโดนใครอุ้มไปครับ
เออโดนแก๊งกากินังครับ
อ่าโดนกากินังอุ้มไปแล้วตื่นมาของผมหายแสดงว่ากากินังก็เป็นโจรด้วยถูกไหมครับเพราะอ่าเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าผมเป็นโจรแต่กลับกันก็คือกากินังก็อุ้มผมไปน่าจะไปจกหรืออะไรป่ะครับเพราะว่า ของไม่มีถูกถูกไหมคือกากินังอุ้มไปใช่ไหมครับ
มันเขาอุ้มไปแค่คนนึงครับ
อ่าโอเค
ใช่แต่ว่า ก่อนที่แบบว่าจะสลบหมดอะครับผมได้ยินว่าที่กาเกนังอะเหมือนว่าเขาโดนโจรมาแล้วเขาเห็นแบบเป็นชุดแบบนี้ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ผมผมเข้าใจตรงนั้นนะผมผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วทีเนี้ยผมเข้าใจแล้ว ก็คือสรุปก็คือการกินังเอาผมไปด้วยถูกไหมเพราะตรงนั้นมันก็ปล้นไม่ได้ แต่เขาก็เอาไปแล้วผมตื่นมาของก็ไม่มีแล้วเมื่อกี้มาแจ้งความบอกว่าของ
มา
ของหายไปในตัวผมก็ไม่มีกลับกันเขาปล้นเองแล้วก็มาแจ้งความมั่วๆซั่วๆหรือเปล่าครับอย่างนี้
ณณ
โห
ไม่ครับคือคือคืออย่างนี้ตั้มคือ
ตอนนั้นอะ
ไอ้หมึกหมึกให้ใครให้ให้ให้น้องมันพูดได้ไหมอะไอ้คนเนี้ยไอ้เนี้ยไอ้เนี้ย
พวกกากินังอ่ะมัน
ไม่มั่ว
อันเนี้ย
เมื่อกี้
ไม่มั่ว
ผมผม
เนี่ยไอ้เนี้ย
ซั่วครับเพราะผมเห็นกับตาครับ
ผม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 มาฟังมาแล้วเพราะว่าเพราะว่าโจรอ่ะขับรถซิกซิกมารถซิกซิกก็หลุดถูกไหมอย่างแรกซิกซิกถูกไหมครับรถหลุดหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ใช่
รถซิกซิกรถอะไรคะ
รถ
อ่า
ที่หลุด
ประมูลครับประมูล
มูลใช่ไหม
รถประมูลครับรถพรมแดงของเขา อ่าโจรโจรมีมาเชมีไม้แล้วอะไรนะที่มึงโดนอ่ะ
มี
ปืน
ปืนปืนพี่ปืน
ปืน
อ่ะคือคือกากินังอ่ะมันตามล่าโจรมาตั้งแต่จุดจบแคปแล้วครับเพราะว่ามันโดนปล้นที่จุดจบแคปแล้วมันเจอคนที่ลักษณะเหมือน ก็คือไปเจอตรงจุดซ่อมไฟก็เลย ก็เลยมีกันตรงนั้น อันนี้คือในส่วนของกากินัง
มันเหมือนแบบว่าไอเนี้ยครับพี่เหมือนแบบว่าพี่เกกกากินังอะครับเขามาถึงพอดีเขาแบบเหมือนแบบว่าเขาเจอโจรเหมือนที่เขาเคยโดนนะครับเขาก็เลยมาแบบมาตามอะครับ
ก็ไอ้แล้วแล้วตามล่าตามซ่อมไฟใช่ไหม
แต่ มันซ่อมไฟ
ไม่ครับไม่ไม่เขาขับมาเจออ่าเขาโดนปล้นตั้งแต่จุดจบครับ
คือแบบไม่ได้มีใครตามครับแบบพวกพี่พี่ก็ตีกับผมใช่ไหมเพราะว่าพวกพี่อะลงมา แล้วทีเนี้ยก็บังเอิญอะเขามาพอดีครับ
ก็จุดซ่อมไฟมันก็ตีกันปกตินะครับผมก็เลยลงไปตีด้วยเล่นด้วย
อ่ะครับเข้าใจเข้าใจแต่คือ ตอนที่คุณลงไปเล่นอะลักษณะของที่ที่ที่คุณเป็นอยู่คือที่มันใส่หน้ากากลิงอะไรพวกเนี้ยมัน มันคือโจรที่กากินังเจอมามันก็เลยมันก็เลยเข้าใจว่าตรงนั้นน่ะคือโจร
นางแต่งตัวหน้ากากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ใช่
พวกคุณสองคน
แล้วก็บวก
แล้วแล้วแล้วยังไงต่อครับถ้าอย่างนั้นแล้วแล้วของในตัวผมอะไรก็ไม่มีแล้วผม
ไม่ไม่มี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 
ว่าไงเจ๊
มีมานี่หน่อย
ไอ้ไอ้ผมจำได้คนนั้นน่ะปล้นรถพี่สำรวยเนี่ยไอ้ฮูดำอ่ะใช่ปะ
คนไหนคนไหนวะ
ไอ้ที่เป็นนั่นน่ะคนนั้นอ่ะไอ้
ที่เป็นพยานอ่ะเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เออเออใช่ใช่เออสองคนเนี้ยเออใช่
จำได้จำได้
อ่าอ่ะไ
ใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ครับ
ที่มันขโมยรถนี่หว่า
โอ้โห
ใช่ไหม
ชัด
คือคือตอนนี้ก็คืออะไรเรื่องตอนนั้นครับคือเขาไปคุย
เออใช่เลยใช่เลยไม่ไม่เดี๋ยวคุยเสร็จเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ที่สภา
เดี๋ยวไม่เป็นไรเอาชื่อไว้พอ
เจ๊พี่
เอาเรื่องของกะนี่ก่อนดีกว่า
มีเรื่องอะไรกันเขาหมั่นไส้อะไรแล้วเปล่าพี่คนนั้นอ่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้ขโมยรถคนในแก๊งผมเหรอครับ
คือคุยไปคุยไปคุยกัน
เมื่อเช้าอ่ะก็ต้องปฏิบัติต่อดีอย่างนั้นอ่ะ
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรรู้รู้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันคนละเคสไม่เป็นไรเอาเรื่องโจรให้เสร็จก่อน
ฝั่งฝั่งเกกินังตอนมาแจ้งบอกเจอรถอะไรนะ
เมื่อกี้ตอน
ที่เขาเอารถมา
ตอนตอนที่เรามาแจ้งอะตอนตอนเมื่อกี้ที่เรามาสอบถามอะค่ะ ฝั่งฝั่งพยานของฝั่งผู้เสียหายอะตอนแรกคุณแจ้งคุณแจ้งรถอะไรคะ
ใครครับผมถามผมเหรอ
คุณแล้วก็คุณฮูดเสื้อฮูดอะเสื้อฮูดเมื่อกี้
ใช่ที่มันแจ้งที่
เมิร์ฟเมิร์ฟ
ครับ
เมิร์ฟเข้าไปนี่
เมิร์ฟเองเข้าไปข้างในน้อง
ฮัลโหลครับเปิดประตูหน่อยครับ
เปิดประตูหน่อยเร็ว เปิดประตูให้หน่อย
เปิดประตูหน่อย
ครับแป๊บนึงครับ
เปิดประตูให้หน่อย
เข้ามา
เข้าไปเข้าไป
เข้าไป
เปียกเปียกเลขอะไรจะให้แคบ
ใครเข้ามา
เออมีรถประมูลรถประมูลซิกซิกแล้วก็นีออนขาวครับ
ฮัลโหลเพื่อนแก๊งเราโดนอะไรอ่ะเพื่อน
แล้วสรุปว่าเขาเขาขับคันไหนมาครับ
เขาขับทั้งสองคันครับ
เปียกฉันมันเครื่องอะไรอ่ะ
ไม่คือสรุปสุด
แล้วเขามากันกี่
อันนี้ผมถามคุณตำรวจ
คือเขามากันสองคนหรือสามคน
ที่ผมเห็นนะที่ผมเห็นสามครับสามผมเห็นถือมาเชแล้วก็ถือศพพี่ผมไปแล้วก็ผมมาโดนยิงคนบนรถผมไม่เห็นคนบนรถเห็นแค่สามคนที่ผมเห็นนะ
แล้วรถที่ยิงคุณคือรถอะไร
รถที่ยิงผมเอ่อรถซิกซิกครับซิกซิกเพราะว่านีออนเป็นรถคันสุดท้ายที่ออกไป
อันนี้พูดถึงสถานสถานที่ตรงไหนอยู่อะครับ
จกแคปครับจก
จบแคปครับ
แล้วแล้วอันนี้ผมถามหน่อยไอ้ที่บอกว่าไอ้เรื่องรถซิกซิกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือสุดท้ายมันก็คือมีแค่มีแค่แบบคำพูดถูกไหมครับ ที่เจอว่าไอ้ตรงซ่อมไฟหรืออะไร ถูกไหมครับ
อ๋อพี่ว่า
แล้วสุดท้ายมันจะเชื่อได้ไงครับว่า ใครทำหรือแบบใครเป็นคนขับหรืออะไรเงี้ย คุณตำรวจจะแน่ใจได้ไงว่าเป็นพวกผมจริง
ถูกถูกครับพี่ตั้มถูกครับ
คือตอนเนี้ยทางฝั่งกากีนังหรือฝั่งทางไหนมีหลักฐานที่แบบเป็นรูปไหมเพราะว่าถ้าเกิดมีแบบเป็นรูปแบบคือจบเลย ตอนเนี้ย
ใช่ใช่คือตอนนี้ถ้ามีรูปแบบคือจบเลย
ใช่
คงไม่ทันครับ ถ่ายไม่ทันครับ
เอ้ยพวกผม
คุณตำรวจ
ลองลองลองถามคนข้างรอบข้างที่ที่ที่เจอไหมแบบอะไร
ถาม ถามดูดิ เหตุการณ์เยอะอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่
ลองถามให้หน่อยว่าเขามีรูปมีอะไรไหม
มีผม อะผม แต่ผมไม่ทัน
คือผมพูดพูดอย่างนี้นะคุณตำรวจคือคุณจะยื้อไป เพราะว่ามันพูดมาสักพักแล้วอะถ้ามีมันเอามาให้แล้วหรือเปล่าครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ตำรวจตัดสินเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันทั้งทั้งสองฝั่งมันไม่มีหลักฐานทั้งคู่อะครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดตำรวจตัดสินก็คือต้องยกคดีครับ
มัน
ต้องยกเคสอะครับ
เพราะว่า มันตัดสินอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า
ใช่ก็ต้องเอาแล้วแต่ตำรวจเลยเพราะว่า
ที่ไปเจอเขาก็คือจากจากซ่อมไฟด้วย
ได้ครับพี่
แล้วก่อนแล้วแล้วมันเป็นเหตุการณ์ก่อนรีอะค่ะ มันต้องยก เพราะว่าเราเช็คอะไรไม่ได้เลย
ไว้ครับพี่ชาย
แล้วเออนี่นี่ถามเลยแล้วกากินังได้ได้ปล้นผมป่ะครับ เพราะว่าจากที่น้องสองคนนั้นที่หยินพามาบอกว่ามาเป็นพยานใช่ไหมก็คือเขาอุ้มผมไปถูกไหมแล้วตื่นมาของผมหายอะ เอ ดี ผมหายไปร้อยเลย
เรา เราเราตั้มตั้มอะไรหายบ้างครับ
เอ ดี ประมาณร้อยสามสิบกว่าครับ
คือคือต้องบอกว่าเอ่อที่เพื่อนมันเอามาเพราะลักษณะมันตรงหมดเลยไงตั้มตั้มอันนี้ตั้มเข้าใจใช่ไหมว่ามันตรงกับโจรที่น้องมันเจออะ
แล้วแล้วอย่างนี้ให้ให้คืนได้หรือเปล่าอะได้ได้ไหม
ก็ถ้าตำรวจยกคดีก็ต้องก็ก็คืนได้ครับคืนได้ตั้ม
ตำรวจว่าไงครับ เพราะว่าอันนี้ก็
ตำรวจขอ
สักพักแล้วครับ
ยกคดีนะครับว่ามัน
โอเคครับ
จับมือคนร้ายไม่ได้ครับ อันเนี้ย
โอเคครับ
พี่ตั้มไปชุบใครมาพี่
ขอบคุณครับ พี่นี่ไง
เข้าออกให้หน่อยครับ พี่ตั้มพี่ตั้มรวยจัง เอ ดี เยอะจัดเลยพี่
เอ้ยทอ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 ยดมมือกูหน่อยนี่มีมีกี่เลนติดปะวะ
ขอบคุณครับ
มีกี่เลนติดปะวะเฮ้ยดมมือหน่อยมีกี่เลนติดปะวะ
ใครใครใครปล้นผมไปเลเวลล่างเลยกากินังอะ
มีกี่เลนติด
อ้าว
เลนไหม
อย่างวะพี่
เป็นเมนนะครับพี่ปื๊ด
เอ้ยสองคนนั้นมันปล้นหรอ
ตั้ม
ป้าพี่
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
ไอ้ทำไมซิกซิกเขาใส่ร้ายว่าเราขโมยรถเขาเหรอ
ต้องคุย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเอาเดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน
ไม่ยอมนั่นแหละ
เอา
เอาแอลกอฮอล์ไหมครับพี่ล้างมือก่อน
บัวกันบ้านงานกันจ้ะ
ไอสัตว์ไม่รู้แต่ว่าวันนี้สกอตแลนด์ต้องมา
ทีมงานทีมงาน support กูโคตรดี
แรงจัดพี่
ฟอร์มาลีนมันเอาไว้ลาดศพพี่พี่
พี่ตั้มไปชุบพี่พี่ตั้มไปชุบใครโคตรไวร้อยสามสิบคนนะ
พี่พี่ชุบใครเอาหมด
มึงชุบแล้วสามสิบคนเลยเหรอไอ้ตั้มตัวใหญ่
ไม่กูเปิดแล้วกูไม่ได้เก็บไง เอาไว้แจก
โอ้ยยี่กาชุบคนทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
แหมแหมแหมพวกนายก็ support กันเหลือเกินนะ
ไม่แล้วแล้วคนชื่อ
ใครมีโทรศัพท์เยอะปะเลขเจ็ด
พี่พี่
นะ
อืม
อะไรนะ
หนึ่งหนึ่งสองแปดพี่ขอได้พี่
เออใครมีโทรศัพท์เกินปะ
ผมมีหลายเครื่องพี่แต่
มีมีกลิ่น
เลขอะไรนะเลขอะไรมามา
เจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
หนึ่งสองแปดหนึ่งสองแปด
ที่มันปล้นรถละไม่กลิ่นว่ามันจะเข้ากากีนังนะ
ใครนะ
มันเคยมาอยู่ไดมอนเฮดมาก่อนในคันเนอร์อะ
นั่นแหละแต่มันจะเห็นเขาว่ามันจะไปเข้ากากีนัง
เออปล่อยมันเถอะมันจะทำอะไรก็
ทำอะไร
พี่ตั้มพี่ตั้มไปแอบชุบใครมาเนี่ยไอดีหมดเลยเนี่ย
ลูกกูอยู่ไหนเนี่ย
ผมว่านะ เพชรกับเพชรกับพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็สู้เพชรไม่ได้นะพี่
ไอ้ตั้มมันใส่กล้องของพ่อด้วยเหรอ
เออใช่ดิพี่
นี่มีงานบุญเหรอครับ
ไม่แต่แต่เนี้ยมาคุยนี้นึงกูกูอยากมาเนี่ยนี่
ไม่บอกพี่ตั้ม
กูกูอะเซ็งอยู่เรื่องนึงคือเรื่องที่ตำรวจอะมันมันมันยื้อยื้อให้ฝั่งนั้นเหมือน มันจะให้เอารูปเอาอะไรมาให้ได้เลยนะเว้ยถ้าแบบนี่จริงๆนะเว้ยกูโคตรไม่ชอบเลยแม่งอยู่ตั้งนานแล้วหาวนไปวนมาไม่มีหาเหวอะไรเลย เหมือนมันจะให้มันมันพูดคำว่ากล้องหน้ารถกล้องอะไรพูดอะไรแบบมั่วซั่วจัดเลยเฮียมันทำได้อะไรอย่างนั้นอะ
สักหน่อยไหมล่ะ
เออมันมันพูดอะไรของแม่งก็ไม่รู้เมื่อกี้มันพูดอยู่ใช่ไหมไอโฟนมันพูดกล้องหน้ารถอะไรมันบอก
มันไปเรื่อยเว้ยจริงๆมันควรจะจบตั้งนาน
มันจบตั้งนานแล้ว แต่ว่าไอ้มันมันจัดการคดีไม่รู้เรื่อง
แล้วถ้าอยู่ดีๆรูปโผล่มาเบอร์เบอร์ทำไงเนี่ย
เออก็ใช่ไงกูกูก็เลยกูก็เลยนั่นแหละเออกูก็เลยแบบอะไรของแม่งวะ
อะไรมีกล้องหน้ารถด้วยเหรอ
เออมันเออมันพูดไงกูงงบอกใครกด เอฟ สิบสอง ทันไหมใครอะไรหน้ารถแม่งอะไรของแม่งก็ไม่รู้
ขวากล้อง
ไอ้ไอ้ไอ้ผอบอคนเนี้ยตั้งแต่รอบก่อนแล้วกูเคยมีปัญหาแม่งอยู่ตอนที่กูหนีตำรวจอะ
ตำรวจตามเดิน
กล้องมาพร้อมโหลดโดเนทเนาะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอดีคืนคืนแม่งครับ
อ่าตั้มสรุปตั้มไปปล้นจริงไหมน้อง
เอา
มาขนาดนี้
แหมพี่เกตก็
ชุดเต็มยศเลยอ่ะ ชุดเต็มยศขนาดเนี้ย
รูปมือ
มันน่าจะแค้นจัด
เปลี่ยนชุดไอ้บอลไม่เปลี่ยนชุดใกล้ๆนี่มา
พาพยานมาก็แบบฝั่งตัวเองเสียหายอีก
แล้วทำไมกูไม่เบิกวะเราไม่เบิก
พี่ รถไม่พารถไปเหรอ
เออนึกว่ามันอยู่บล็อกหน้านี้ไง
อ้าวอะไรเนี่ย
เอ้าไอเปียกมึงอ้วนเหรอ
ทำไมกูไม่อ้วน
สภาพสภาพ
มันอุ้มไม่ได้นะอ๋ออุ้มไม่ได้
เออกากากินัง เอาไป เอ ดีคืนเลเบลล่างนะครับ
ได้ครับได้ได้ได้
แล้วพวกของยิบย่อยเราต้องเอาคืนไหมพี่ ผมโดนปล้นเหมือนกันนะ
โดนอะไรไม่เป็นไรหรอก เอาอะไรมันมีอะไรบ้าง
ดีคืนก็ดีแค่ไหนละ ก็ไม่รู้ว่าแต่มันเอาไปหลายอย่างอยู่
เฮ้ยกูไม่มีเนี่ยมึงมึงกูรู้นะกูขับแล้วนี่กูขับหนีตาม
รถในพาผมเอ้ยพี่เบิกยัง
นี่เบิกแล้วเบิกแล้ว นี่ไงล่ะรถของเรา
นี่ไง นี่ไงรถ
บี เอฟ ที่เราขับมันน้ำมันหมด
ซ่อมไฟ
บี เอฟ ที่น้ำมันหมดอยู่นี่ไง จุดไป ดีจริงๆนะที่กูมากับไอโฟนเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่มีตังค์ในตัวไหมพี่
มีมีเดี๋ยวพี่เอาให้ เลขเลย
หนึ่งสองแปดพี่หนึ่งสองแปด
รถที่อะไรวะเนี่ย รถหมอเหรอรถตำรวจเหรอ เรารอดได้ไงวะ
ไม่รู้พี่เราโหดไง
ไอ้เหี้ย
แล้วพี่ได้เลื่อนขั้นเป็นพวกนักเจรจาอันดับหนึ่งหรือยังเนี่ย
เออเราน่าจะได้เลื่อนขั้นกันเลยตอนนี้ เฮ้ยทีเจสิบแปดแต้มเลยเหรอไอสัตว์ไทเกอร์
พี่แทงอะไรไปปะเนี่ย
ฟ้าวัดตับฟ้าอะไรนะ
พี่ได้แทงอะไรไปปะ
นี่รอดได้ไงแต่แต่กูพูดเลยนะถ้าเกิดมัน มันสมมุติถ้ามันแบบเนี้ยแล้วมันไปเอารูปแถบรูปย้อนอะไรมาเราโดนกูบอกเลยดีนะมันยังนี่แต่ตำรวจอะพูดที่อะไรก็ไม่รู้ กูงงกับมันจริงๆเลยไอ้คนเนี้ยหลายรอบแล้วไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย ที่ไม่ค่อยรู้เรื่องกูไม่รู้อะผู้หญิงในสอนอใครไม่รู้เคยพูดอะไรกูโง่ๆอยู่ ไอ้ฟอสกูอยากได้อิดอาซาอิดกูเดีย อยากได้ที่แบบไอ้มันมาปล้นผมอะมันมาปล้นผมปล้นผมแล้วก็ ยกคดีอะก็อิดอาซา
มันน่าจะพวกแบบหน้าเอ๋อ
แต่กล้ารอยยิ้มอะ
เยอะ
แบบแบบเมื่อกี้บอกว่า เมื่อกี้เขาเขามาปล้นมามาเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ มันคือเพลงอะไรวะ โอ้โห เดี๋ยวมันคือนี้ใช่ปะ มันคืออะไรวะ มันคือเสียงอะไรวะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เห็นมีรู้เลยว่ามันคือเสียงอะไร ซิ เออเออ เดี๋ยวฮาเลยนะแบบนี้ จะเอา เอ ดี ได้ เอ ดี เยอะซะหน่อยสุดท้ายโดนเอง
ครับกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า
กระเป๋า ตั้ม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 
ครับครับพี่ก๊อต
ตั้มตั้มพี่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 ขออะไรอย่างได้ปะ
ขอขออะไร
พี่ขอขอเลขสองร้อยกับ